ประเทศไทยนับเป็นประเทศที่สามารถปลูกพืชประเภทไม้ผลได้หลากหลายชนิดมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งไม้ผลเขตร้อน ทำให้ประเทศไทยมีผลไม้ชนิดต่างๆ ออกมาตามฤดูกาลต่อเนื่องกันตลอดทั้งปี ซึ่งผลไม้หลายชนิดของไทยมีคุณภาพดี และเป็นที่ต้องการของผู้บริโภค ทั้งในและต่างประเทศ ส่งผลให้ประเทศไทยมีชื่อเสียงและมีรายได้จากการส่งออกผลไม้เป็นจำนวนไม่น้อย แต่ไม้ผลส่วนใหญ่เป็นพืชที่ใช้เวลาในการปลูกและเจริญเติบโต จนกระทั่งให้ผลนานหลายเดือน หรือบางชนิดต้องใช้เวลาหลายปีกว่าจะให้ผลผลิตได้ ซึ่งการที่ต้นไม้จะให้ผลผลิตได้มาก และมีผลใหญ่รสชาติดี ความอุดมสมบูรณ์ของดิน และธาตุอาหารที่พืชได้รับจะต้องครบถ้วนและเพียงพอ ทั้งนี้เพื่อให้พืชสามารถให้ผลต่อไปได้ในปีถัดๆไปด้วย มิฉะนั้นจะเกิดปัญหาทำให้เกษตรกรผู้ปลูกไม้ผลได้ผลผลิตดีเพียงปีเว้นปีเท่านั้น น้ำทิ้งจากฟาร์มสุกรและกากตะกอนมูลสัตว์จากการผลิตก๊าซชีวภาพ จึงเป็นอีกทางเลือกที่ทางกรมปศุสัตว์ร่วมกับสถาบันสุวรรณวาจกสิกิจ เพื่อการค้นคว้าและพัฒนาปศุสัตว์และผลิตภัณฑ์สัตว์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม และธกส ได้ทำการทดลองร่วมกับเกษตรกรชาวสวนผลไม้ในหลายพื้นที่ พบว่าให้ผลเป็นที่น่าพอใจมาก
เนื่องจากในปัจจุบันและที่ผ่านมานะครับ ทางเกษตรกรผู้เพาะปลูกเห็นว่าเรื่องของของเสียเนี่ยเป็น ไม่ได้เป็นปุ๋ยแต่เป็นเป็นมลพิษ ก็เลยมีความจำเป็นที่กรมจะต้องให้ให้เกษตรกรเนี่ยเกิดความเข้าใจ เกิดความตระหนักในเรื่องของการนำของเสียมาใช้ประโยชน์ใช้ได้อย่างไรนะโดยที่ไม่เกิดมลพิษ ดังนั้นทางโครงการทางกรมปศุสัตว์เนี่ยก็เลยคิดว่าเราจะต้องทำฟาร์มสาธิตตัวอย่างในลักษณะของการบูรณาการระหว่างการเลี้ยงสัตว์และการเพาะปลูก อยู่ร่วมกันได้อย่างไรนะฮะโดยที่ไม่เกิดมลพิษ โดยที่ทางกรมปศุสัตว์เนี่ยจะสนับสนุนในเรื่องของการ ดูดน้ำเสียจากฟาร์มที่มีปัญหา ล้นออกสู่สิ่งแวดล้อมนะฮะสามารถใช้ประโยชน์จากน้ำเสีย ซึ่งผมไม่อยากจะกล่าวว่าเป็นน้ำเสีย ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นน้ำปุ๋ย มันขึ้นอยู่กับว่าเรา เราจะใช้ประโยชน์จากมันได้อย่างไร
เนื่องจากน้ำทิ้งจากฟาร์มสุกรมักจะได้มาโดยเสียค่าใช้จ่ายในการขนส่งเท่านั้น แต่ไม้ผลที่ได้รับการฉีดพ่นด้วยน้ำทิ้งจากฟาร์มสุกรเจือจางในอัตราส่วนที่เหมาะสม สามารถให้ธาตุอาหารได้ครบถ้วนและเพียงพอที่จะทำให้ต้นไม้ผลมีความสมบูรณ์ ออกดอกติดผลมาก ผลใหญ่ รสชาติดี และที่สำคัญคือสามารถออกดอกและติดผลนอกฤดูได้อีกด้วย เพราะผลไม้ที่ออกนอกฤดูกาลจะขายได้ราคาสูงกว่าผลไม้ที่ออกตามฤดูกาลปกติ อีกทั้งรสชาติก็ดีกว่าผลไม้ที่ได้จากการใช้สารเคมีบังคับให้มีการออกดอกออกผลนอกฤดูด้วย
ของเรานี่ไม่ใช้อยู่ใช้เคมีอยู่เนี่ยมันประสบความปัญหาคือขาดทุนเลย ขาดทุนคือขายขายได้นี่เอาเงินที่ขายทุเรียนเสร็จแล้วเนี่ย ให้ร้านขายยากันกับหมดเลย มันจะได้กำไรอยู่นิดหน่อยคือสมมติถ้าปีนึงได้สักสามแสน ให้ค่ายาไปสักสองแสนแล้วแล้วถ้าพอว่าโรคลงเยอะทีนี้ ต้องเอาเงินตัวนั้นไปรักษาต้นทุเรียนอีกตั้งแต่ใช้ปุ๋ยขี้หมูนี่นะ ดอกมันจะร่วงมาเยอะแล้วแล้วก็ทีนี้ไอ้ลูกเที่ยวติดช่วงหางแย้ก็ช่วงติดลูกเท่าลูกหมากผลอ่อนนี่นะ มันก็ยังไม่ร่วง คือโอกาสร่วงน้อย คือถ้าจะไม่ร่วงเลยว่างั้นนะ แล้วก็ทีนี้ลูกมันจะสวย ลูกกลม พอได้น้ำนี่มันมีสารอาหารเยอะมีจุลินทรีย์เยอะ มันก็อ่อนมันก็ไม่อ่อนแอเปลี่ยนแปลงไปเยอะคือเมื่อก่อนเนี่ย ทุเรียน ขายก่อนที่ว่าจะใช้น้ำขี้หมูนี่นะ มันมันผลิตมันลดลงมันขายได้ ในจำนวน สิบไร่เนี่ย เมื่อก่อนมันจะขายได้อยู่ประมาณสามแสน นะสามแสนแต่เพราะว่าเริ่มใช้ไอ้ตัวนี้มาช่วยน้ำขี้หมูมาช่วยนะมาช่วยในการ ฉีดแล้วก็ บำรุงคือบำรุงมันตลอดเลยนะ ก็ จะรายได้จากสาม เป็นหก แบ่งแบ่งแบ่งโซนครึ่งครึ่งหนึ่งถ้าว่าเธอถ้าว่าถ้าว่าทางแปลงนี่มันจะได้อยู่ประมาณ เก้าแสนกว่า